ดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ บาร์เรนเงียบเหงามากครับ
โคโรนา
จากโรคระบาดโคโรนา ปกติซอยนี้นะครับ จะมีผู้คนเยอะแยะเลยรถจอดเยอะ เพราะว่าเป็นโซนโรงแรมเปิดนะครับ แต่ตอนนี้ดูดิครับ หารถก็ไม่เจอ ก็เลยพามาสำรวจดู
พาไปดูทะเล
เออพา แล้วก็จะไปดูทะเลด้วยวันนี้ ไปออกกำลังกายรอบดึก
ตอนนี้ วิ่งมาวิ่ง
ไปออกกำลังกายต้านไวรัสซะหน่อย ดูดิ
ปกติตรงนี้ไม่เคยปิดนะเนี่ย
ใช่ โรงแรมนี้ปกติไม่เคยปิดเนี่ย
ปิดครับผม
เนี่ย
ปิดเลยนี่มา
โห
แต่ว่าไม่มีคนเช่าไม่มีคนอยู่เลย ปิดเลย
เนี่ย มาดูอีกซอยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เงียบ ปกติซอยนี้จะ fever นะครับ เนี่ยจะมีพลุกพล่าน
ใช่
มี คนสัญจรเยอะแยะ แต่ตอนนี้เงียบเหงามาก สถานการณ์ในบาห์เรนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ดึกประมาณเท่าไหร่ สี่ทุ่ม
ตอนนี้เหรอตอนนี้ประมาณสี่ทุ่ม
ตอนนี้สี่ทุ่มเนี่ย
ห้านาทีสี่ทุ่ม
อากาศ หนาว มาดูซอยนี้ด้วย ปกติซอยนี้ก็ไม่เงียบ
ซอยโรงแรมทั้งแถบนะครับ
เนี่ยทั้งแถบครับ ไม่มีรถจอดเลยครับ
ไม่มีเลย
อันนี้ท้องถนนนะครับ เส้นทางสัญจรหลักนะครับ แต่ทีนี้มันก็ยังเงียบเหงาครับ รถนับคันได้ครับ สถานการณ์ โรคระบาดที่บาห์เรน แล้วก็ทั่วโลกครับ
โอเค
เนี่ยจราจรเงียบเหงามากครับ ปกติถนนเส้นนี้รถจะเยอะมากครับ แต่ที่เงียบ
มันก็ผมก็ติดตีโฟไปแล้วบอก
เนี่ยมาเอ็กซ์ไซส์มาเอ็กซ์ไซส์
Kabala na may power na por corona.
เอ อ เพื่อ ต้านไวรัสโคโรนา สถานการณ์บาห์เรนก็เงียบเหงาครับ ที่อื่นไม่รู้จะเงียบเหงาเหมือนบาห์เรนไหม โอ้เงียบเหงาเงียบเหงา
I kept I kept Philippine I have only like what แปดแสนดอลลาร์
อือฮึ
eight thousand dollar
ว้าว
Wala na.
ทำไมมาไปคุยกันเหรอ ซึ่งอย่างเราไงคือแบบต้องซื้อของแต่กลายเป็น
ดูดิ ร้านค้าเงียบเลยอ่ะไม่มีคน ดูดิมันเงียบเหงาได้ใจมาก
เป็นพามานี่ก็กระชากเดียวร่วงหมด มันงูใหญ่ขนาดไหนเลย
อืม